อาหารระดับภัตตาคารที่ขาดไม่ได้
มาเด้อกินข้าวเนี่ยเศร้าฮอดคำน้องเฮ็ดส้มตำอ้ายเฮ็ดซอยจุสาวเรียวมีแต่คนหนาฮักบ่าวเรียวมีแต่เห็นหน้าฮักอาเอวน้องเด้งอาเด้งเด้งเด้งอาเด้งเด้งเด้งเอาเอวน้องเด้งขอบคุณเฟซบุ๊กอันมีรายได้เพลงนี้บ่มีลิขสิทธิ์เอา
อาหารพ่ออาหารลูกแล้วแล้วบัดนี้อาหารแม่บัดนี้ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ข้าวผัก ขาดไม่ได้ อาหารระดับภัตตาคารที่ขาดไม่ได้ อืม อืม จวดจัดกันเลย อืม อืม ชอบ อืม ไก่ทำเอง สิ่งที่ขาดไม่ได้กินซุมื้อก็ตำบักหุ่งนี่ล่ะ อืม มื้อนี้อาหารลูกต่างหากอาหารพ่อต่างหากอาหารแม่ต่างหาก <laughs> คนละอย่างเลยจ้า อืม อืม ทำเองกินเอง อืม อืม ซดปลาแดกชื่นใจ <laughs> สาวหลานอนแม่ก็เลยนั่งกินได้ก็สันนี่มาให้อุ้มตลอดเวลา ไม่ได้กินยัง แต่ว่าสาวสาวกกนะนั่งเบิ่งทีวีกับพ่อ มันก็เลยเป็นเวลาของแม่ บักพริกเอามาจากไทยใส่ฮอตขวดเนาะ อืมคำใหญ่ๆ บักฮุ่ง พ่อกับแม่ปลูกไว้โคตรแซ่บเลย บางมื้อกินอาหารฝรั่ง บางมื้อก็กินอาหารสไตล์เฮา คิดอยากกินหยังไดก็กิน ตามใจ
Mama.
กินข้าวค่ะ กินส้มตำ หนูกินด้วยไหมคะ
Mama. Mama.
ลูกสาวคนโตเดินมา กินด้วยไหม
ไม่ป้อนแม่
กินกับแม่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
มานี่หน่อยเร็ว
โอเค
เดินมาใกล้ๆนี่มาทางนี้
ไม่เป็นเดี๋ยวไม่เป็นแม่
ลูกสาวคนโต กินข้าวไก่ไหม
ไม่
ขออนุญาตกินต่อทุกคน จะพามาแซ่บๆด้วยกันใหม่ค่ะ